สวัสดีครับจาก วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักของผมทุกคนเลย วันนี้เดี๋ยวผม เปลี่ยนจากสายสีทองสักครู่หนึ่งนะ สายสีทองนี่ทำไปสองสถานีแล้ว เดี๋ยวขอเปลี่ยนหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อกัน ขอเปลี่ยนไปเป็นสายสีชมพูแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวพาไปดูสถานีหลักสี่ ของรถไฟฟ้าสายสีชมพูตัวนี้ก็เชื่อมต่อกับ รถไฟฟ้าสายสีแดงตรงสถานีหลักสี่ อันนี้ก็เป็นจุดก่อสร้างของสถานีหลักสี่สายสีชมพู ก็มาดูความคืบหน้ากัน จุดนี้ก็เป็นสถานีที่อยู่ระหว่างราชภัฏพระนคร แล้วก็สถานี ที โอ ที จุดก่อสร้างเขาก็อยู่ระหว่างตรงจุดตัดเลยนะ จุดตัดถนนแจ้งวัฒนะกับ ถนนวิภาวดี อีกด้านหนึ่งด้านท้ายๆเนี่ยก็จะไปอยู่ตรงแถว ซอยแจ้งวัฒนะซอยแปดนะครับ ตอนนี้ที่ผมดูเนี่ยเขา เขาหล่อคานนะครับ เขาหล่อคาน ที่จะก่อสร้างตัวสถานีแล้วตอนนี้ ก็อยู่ด้านใกล้ๆนี่มีขนาดใหญ่โตนะครับดูท่าทางก็จะจะทำต่อไปอีกนะเนี่ย นะมีโครงเหล็กอยู่ ตอนนี้เขาทำที่ผมเห็นนะ ตรงนี้น่าจะเป็นขนาดใหญ่เลยเพราะว่าเป็นจุดเชื่อมต่อด้วย แล้วอีกด้านหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะครับ เขากำลังที่จะ ทำการหล่อคานของสถานี เดี๋ยวเรามาดูตรงด้านวิภาวดีก่อน ตรงนี้เป็นป้ายบอกถนนแจ้งวัฒนะ อันนู้นก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เขาจะก่อสร้างนะครับเป็นคาน ที่ เริ่มจะเริ่มจะมีการหล่อแล้วเริ่มมีแบบมาแล้ว ติดตั้งแบบอยู่ตอนนี้ ตัวนี้น่าจะทำหลังครับหลังตัวด้านวิภาวดี ตรงนี้ก็เป็นบริเวณซอยแปดในตรงนี้ ปกติเนี่ยรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยเขาอยู่เกาะกลางนะเนื่องจากว่ามันไปติดไอ้ตรงสะพานโทเวนะครับแล้วก็สะพานข้ามแยกทำให้เขาต้องเบี่ยงมาอยู่ด้านริม ถนนของถนนแจ้งวัฒนะนะครับ ออกมาจากสถานีราชภัฏแล้วก็มาเนี่ยนะครับมาเบี่ยงเข้า ด้านริมของถนน เพื่อก่อสร้างสถานีนะครับแล้วก็วิ่งตรงไป ลอดใต้สะพานโทเว ผ่านคลองเปรม ที่ผมไปทำนี่เขาเตรียมรื้อแล้วไงรื้อบ้านริมน้ำออกไปนะครับจะวิ่งทางนั้นแหละ วิ่งผ่านคลองเปรมนะครับข้างๆห้างไอ ไอทีสแควร์แล้วก็ เลี้ยวกลับเข้าเกาะกลางดังเดิมไปที่สถานี ที โอ ที ก็วันนี้พามาชมนะครับความคืบหน้าการหล่อคาน ของสถานีหลักสี่ ให้ชมกัน อันนี้จะมองเห็น เสาทางวิ่ง ที่เขาหล่อเสร็จแล้ว แล้วก็ติดตั้งคอสบีมไว้นะครับเดี๋ยวก็จะมาลงที่สถานีนี้เลย สถานีนี้ใช้เวลามันก็เกี่ยวกับการ รื้อบ้านริมน้ำด้วยนะครับทำให้ตรงนี้มันยังทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่เดี๋ยวตอนนี้ก็จะเร่งแล้วล่ะ ขอบคุณนะครับสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม พบกับ วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ในเช้าวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ